พี่น้องจ้ามื้อนี้แดดดีคัก แดดอย่างแห้งแต่เย็นเย็นอยู่จ้ะ แต่ถ้าออกแดดก็ ร้อนแต่ถ้าเข้าร่มก็หนาว มื้อนี้อากาศดีจ้ะท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไปจ้ะไปย่างกับลูกชายจ้ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อุ้ย ดอกฟันสิงโตงามๆจ้ะกำลังออกดอก ผักป่ากำลังออกจ้ะช่วงนี้ งามๆดอกฟันสิงโต ทั้งผัก นี่จ้ะ บางคนมันก็เอาไปเฮ็ดอ่า เอาไป ตากแห้งต้มชากินนะจ๊ะเนาะรักษาได้ มีสรรพคุณหลายอันนี้ผักกาด หินจ้ะผักกาดสนิม เยอะจ้ะ ลางคนก็เอาไปทำ ทำเอ่อน้ำผึ้งเนาะจ๊ะเนาะน้ำผึ้ง แยมทำแยม ทำแยมดอกฟันสิงโต อันนี้ก็ ผักกาดสนิมจ้ะ พี่น้องกำลังงามๆเลย เยอะจ้ะเยอะ บ่แน่มื้ออื่นอาจสิ พาเก็บมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะจ้ะเนาะ นะ ดอกหญ้าจ้ะ คำคำ มากับลูกชาย คำคำคำ บอมซะคำ <laughs> เพิ่นบ่อยากขึ้นมาไหม คำคำ เนี่ย ผักกาดสนิม อันนี้ดอกหญ้าจ้ะ เอิ้นดอกหยังดอกหางหมาจ้ะ โอ้เก็บขี้ลูกชายกันเด้อจ้ะ <laughs> ขอโทษ บรรยากาศดีเนาะจ้ะพี่น้องแดดออก บอมเสือ ลูกชาย แดดออกแต่ว่าเย็นจ้ะ ช่วงเช้าเนาะจ้ะเนาะเก้าโมงสิบโมงจ้ะ ปลาเห็ดปลาผัก อุ้ย พี่น้องจ้ะผักเสียนข่อยเริ่มงามแล้ว เดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อจ้ะเด้อ พามาเก็บไปอันขันสมเนาะจ้ะเนาะ ของหมักของหมักของหมัก ผัด ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อจ้ะเด้อนี่ ผักเสียนอันนี้ จ้ะผักเสียนฝรั่งศึกษามาดนอยู่เด้อจ้ะเด้อ จังค่อยสิเก็บ เป็นปีสองปีพุ่นละจ้ะ สวยปะจ้ะดอกไม้ <laughs> แดดจ้ะแดด นั่นลูกชาย พี่น้องจ้านี่ผักกุมฝรั่ง คุณนะ งามบ่จ้ะมาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากได้ เด็กเล่นในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยผักกุมนะ ผักกุมฝรั่งพุ่นน่ะ ช่วงนี้ออกหลายจ้ะช่วงเพราะว่ามันเป็นหน้าใบไม้ผลิเนาะจ้ะเนาะ ผักสิออกเยอะผักสิออกหลายผักป่า ขึ้นฮอดบ้านก็ได้ผักกันนี่ล่ะจ้ะไปดอง <laughs> นี่ โอ้ย เห็นบ่น้อพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนั้นเอาไปเอาไปนึ่งแล้วก็ ตำใส่ตำซั่วโอ้ยแซ่บจ้ะแซ่บ เดี๋ยวว่าสิเก็บอีกอยู่หักมากกับลูกชายมัน เก็บบ่ได้ <laughs> เทิงดึงหน้าดึงหลังกันอยู่ยังวะ <coughs> เบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะเนาะอากาศดีมื้อนี้ เสียงเครื่องบินอยู่ไกลสนามบินเนาะจ๊ะเนาะ <coughs> อืมป่า ป่าเห็ด ผักเสียนกำลังงามพี่น้องจ้า อันมันถึกแดดก็เลยใหญ่ไว้เนาะจ้ะเนาะสิได้มาเก็บอยู่จ้ะ ยันอดใจบ่ไหวมาเก็บมื้ออื่นนี่ละมั้ง <laughs> นี่นี่โรงเรียนประถมเนาะจ้ะเนาะ โรงเรียนประถมบ้านเพิ่นอันนี้ท้ายข้างหลังเนาะจ้ะเนาะ ท้ายทางหมู่บ้าน ข้างหน้าสิย่างอ้อมไปอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใกล้ๆหมู่บ้านจะโรงเรียนประถม เด็กน้อย จ้ะเนาะด้านหลัง หันหลังทางหมู่บ้านทั้งแต่ว่าหมู่บ้านรอบเนาะจ้ะเนาะ ค่ำ โรงเรียน มีแต่ดอกฟันสิงโตเหลืองเออเหอเต็มป่าเต็มสวน